สวัสดีค่ะแม่เวียง
สวัสดีค่ะ
ลมอะไรหอบมาเนาะวันนี้
อ้าวก็ได้ยินข่าวว่ามาจากนาวามาเช่าห้องอยู่ตรงนี้ก็อยากมาเยี่ยมมาดูมาแลว่าอยู่ยังไง
ก็ยัง
ก็เลยแวะมาเยี่ยมหา
ค่ะ
เอ็นทีไม่ใช่
ค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีช่องแม่ แม่แม่แม่เวียงกันนะครับผม
แม่เวียงน้องปังปอนค่ะนี่บ้าน บ้านห้องเช่าแม่เวียงน้องปังปอนค่ะมาเช่าอยู่อากาศบ้านเดียวกันกับแม่บัวแต่เพิ่งจะได้มาหากันแม่บัวก็เพิ่งจะน้องเจ้าเพิ่งมาจากกรุงเทพเพิ่งจะมีคนพามาเนาะแม่บัว
ค่ะ
มาเองก็ไม่ได้ไม่ค่อยสบาย
เมื่อวานไปบิ๊กซีไปดูของอุปกรณ์ก็เลยลืมไปขายตั้งกล้องก็เลยวันนี้ไปเอา
อืม
วันนี้ก็เลยแวะมาหาแม่คุณแม่เขาก็เลยมามาทักทายกัน
มาเยี่ยมมาหา
คู่รักต่างวัยนะก็เลย มาคุยกันนิดหน่อยครับผม
ค่ะ เราก็รักกันผู้รักต่างวัยแต่เราก็รักกันไงเพราะว่า บ้านอยู่ใกล้กันอะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ใกล้กันไม่เหมือนแม่เวลาเขาอยู่ไกลเนาะที่จริงก็อยากไปหาเขานะ เราอยู่ไกลเรา
แม่แม่เวียงอยู่ที่นี่ถ้า
อืม
ขับมอเตอร์ไซค์ก็แป๊บเดียวก็ถึงบ้านแม่บัวแล้ว
ใช่ถ้าขับถ้าขับเป็น
ถ้าทำไมไม่สอนล่ะ
มันซ้อนมันเคยนะน้องจ๊อบ เคยขับตั้งแต่สมัยเมื่อก่อนในลูกเล็กๆนะ เลี้ยงเป็ด ก็ไปซื้อลำซื้ออะไรอยู่นะทีนี้ไปไปตัดหน้ารถสิบล้อแล้วกลัวตอนนี้จะก้าวขาขึ้นมอเตอร์ไซค์มันสั่นมันสั่นก่อนแล้วมัน เหมือนจะไปไม่ไหว ใจมันสั่นเลย
ที่บ้านก็มีสอนมอเตอร์ไซค์ขึ้นต้นไม้เลย
ก็อย่างนั้นแหละ
เป็นผู้หญิงไง
ก็เลยไม่กล้า ขับรถยนต์นี่ก็เคยขับ ขับพาตั้งแต่ตอนนู้นน่ะตั้งแต่อายุยัง สี่สิบนั่นแหละอายุสี่สิบกว่าก็ขับอยู่นะ ขับพาเพื่อนพาอะไรไปเที่ยวงานตามหมู่บ้าน พาเขาไปลงคลองไงก็เลยกลัวอีกแหละไม่กล้าอยากลงข้างตะคองคือทางมันแคบหลบรถ หลบกันน่ะ ก็เลยลงข้างตะคองก็ไม่กล้าอีกอะทีนี้
ก็ตะคงกลับไปโกน เขาบอกว่าสอนไหมพี่มันบอกว่ามันมาไม่ยากมันสตาร์ทให้แล้ว ขึ้นปุ๊บแค่จับบัวก็จะไม่ไปแล้วมันง่ายนิดเดียวเอง
คนเป็นคนเก่งทำเป็นเขาก็เป็นเลย
แต่จักรยานเนี่ยมัน มันปานยากมากแต่มอเตอร์ไซค์มันง่าย
อืม
แต่ว่าขับมอเตอร์ไซค์ตั้งนานไม่เคยลงเลย ไม่รู้ใครบอกว่าถ้าลงสามที่นี่มันบอกว่าขับเกียงแล้ว
แม่เวียงล้ม
ไม่ใช่หรอก
โอ้แม่เวียงลงหลายครั้งนะไอ้ข้ามสะพานมันเป็นไม้บ้านของเอิญว่าขวาเนาะไม่เหมือนน้ำขวาเป็นขวา เป็นสะพานไม้อ่ะ กะว่าจะข้ามให้พ้น ข้ามไปยังไม่พ้นเลย ลงละสลับลงข้างปูนเจ็บ เรื่องสุดท้ายก็คือตัดหน้ารถสิบล้อแหละก็เลยไม่เอา ไม่กล้าเอาอีกเลย ใจขาสั่นเลยทีนี้
ถ้า เอฟ ซี ทุกท่า เห็นแสงอะไรบ้างเนี่ยเพราะว่ามันมีแดดนะครับผม
มันมีช่องช่องช่องไอ้
มีหน้าต่างค่ะ
นี่
แบบช่อง
แม่
ช่องแสงนั่นแหละช่องให้แสงนั่นแหละ
แม่เวียงเช่าห้องไว้นี่อากาศเย็นดี สบายด้วยครับ
อ๋อก็ได้อยู่
มันเย็นแต่มัน ไม่มี ไม่มีชอบค้าขายชอบอะไร เอ้า
เฮ้ยคุณไม่เป็นไรแป๊บนึง
อันนี้ซุปน้ำไม่ขวด
แม่เราไม่กลัวอาร์ตมาจากบ้านด้วย
อ๋ออันนั้นน่ะ
อันนี้ของแม่บัว
ว่าไม่หวานในขวดนะนะน่ะน่ะน่ะ
โอ้ยอันนั้นข้าวเปลือกเอาไว้ให้นก
โอ้
คุณพรเขาเอาไว้ให้นกเห็นไหมนกข้างนอกเป็นสิบสิบโรง ที่ลงใส่รถนั้น กระเด็นกระดอนก็มีที่รองอยู่แล้วแต่มันก็กระเด็นออกแล้ว ของเขาชอบของเขาขาดไม่ได้ ซุปแต่เมื่อคืนนะใส่ตู้เย็นไว้ แต่ยังอร่อยอยู่ซุปใส่กบ คือกบมาจากตลาดนี่แหละ คือ มาอยู่นี่เนาะมันก็มันก็ไกลมันอยู่ในซอยอะค่ะ เอฟ ซี อยากจะไปอยู่ หน้าถนนใหญ่จะได้ค้าขายได้พอดีเลย แม่บัวไปเจอที่มาเนี่ย เจอทำเนี่ยเจอ ห้องที่จะเช่ามา แม่บัวเลยมาปรึกษามาชวนดู มาชวนดู
โอเค
มาอยากจะไปอยู่ด้วยกันมาจะได้ค้าขายด้วยโอ้ยดีเลย
ครับผม เอฟ ซี ตอนนี้แม่บัวมานั่งกับแม่เวียงนะครับผม หวานไหม
หวาน
คุณแม่ครับกินนี่ ส้มหวานหวาน
หวานที่คนบอก
อุ้ย
อันนี้ก็
หวานอีกแล้ว
อันนี้ก็คงหวานที่คุณยื่นให้เนาะ
แต่ แต่นี่ทากาเซอร์มันก็หวาน อะไรไม่รู้แม่บัวติดใจ ชื่อร้านอะไรนะตรงนั้นนะ ทางไปฝั่งไหน
อ่าอยู่บ้านสูงเนินทางจะเลี้ยวเข้าตัวสกล แล้วตอนเช้าไปยังไม่มีหรอกแต่กลับมาตอนบ่ายเขามี
ขายดีไหม
อ๋อ ที่จะเลี้ยวขวาเข้าสกลใช่ไหม
เขาขายด้านขวา
นั่นแหละ
ก่อนก่อนบ้านสูงเนินน่ะก่อนจะถึงสี่แยกอะนะ
นั่นแหละก่อนจะถึงสี่แยกก็อยู่ทางขวาใช่ไหม
เขาขายดี เราก็เคยซื้อเขากินมาหลายปีก็รสชาติมันก็อร่อยกว่าที่อื่น
ผ่านทีไรก็ต้องอุดหนุน
อืม บางเจ้าก็จะเอา ขี้มะพร้าวมาใส่อันนี้เขาเอาเนื้อ เนื้อมะพร้าว ยังไม่คั้นเอาน้ำกะทิออกนะนะเขาขูดใส่เลย มันก็เลยแซ่บเป็นพิเศษ
แต่ ไม่มี ไม่เคยทำก็เอาที่คั้นคั้นน้ำออกแล้วนะแม่บัวทำเพราะว่า
นี่ เอฟ ซี แม่บัวน้ำจับถามมาว่า
ตามตามที่เขาว่าเนอะหวานจริงๆน้องจ๊อบ
แฟนคุณแม่เขาไปไหนแฟนคุณแม่ก็ทำงานอยู่นะครับ เอฟ ซี
ทำงานอยู่ใกล้ๆนี่เอง
แฟนแม่เวียงทำงาน
น้องปอทำงานอยู่ร้านยางสี่แยกไฟแดง
ทำไม่มีวันหยุดนอกจากจะหยุดเอง
นี่อะไรนะ เอฟ ซี แม่เวียงแล้วก็ของน้องเจ้าของแม่บัวถามว่า คุยกันนี่มาให้เราดูไม่ใช่นะครับอันนี้ลามาทักทายกันครับผมไม่ใช่มาคุยกันเล่นๆแล้วทายให้
เยี่ยม
เอฟ ซี ดูนะแต่นี่ก็คืองานเป็นการ
อืมคือมาเยี่ยมแม่เวียง
ก็กลัวมากลัวมามีบุญวาสนานะก็เลยมาชมพบเจอกันนะครับผม
มาชวนแม่เวียงไปดูห้องด้วยแหละจะค้าขาย เดี๋ยวรอดูตอนต่อไปนะ เอฟ ซี เดี๋ยวแม่เวียงกับแม่บัวจะพากัน ค้าขายก็จะขายขายกับข้าวนี่แหละของกินนี่แหละ
ขายกับข้าวขายปิ้งย่างขายของทอดอาหาร
ข้างนอก
ขายอาหาร อยู่แถวแถวหน้าธนาคารกรุงไทยอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนคร
หวาน
ที่ว่าที่เอามะพร้าวไอ้ที่ที่ไม่บีบน้ำออกเพราะว่ามันจะอมน้ำมันนะแม่บัว
อืมไม่โอ มันจะอร่อยมัน
คุณซีครับเนี่ยโต๊ะกินข้าวเนี่ย
ไม่
ไม่เว้นนะครับผม
อร่อย
บ้านเจ้าน่ะหวานอยู่แต่มันหวานซื่อๆอืมนี่มันหวานมันหวาน
มันไม่มันด้วยใช่ไหม
ไปที่เขาเอากากเอาแต่กากที่คั้นน้ำออกแล้วนั้น มันจะมีกากเฉยๆความประหยัดไง
ไม่ใช่นะไม่ไม่บัวอาจจะเข้าใจผิดมันไม่ใช่ความประหยัดคือเขา
ความประหยัดต้นทุน
ความความที่ว่า เอาที่ที่เราเราเข้าใจกันมานะถ้าเอามะพร้าวที่ไม่บีบเพราะว่ามันจะอมน้ำมัน เพราะอย่างนี้
เพราะว่าคนภาคกลางเขาขายเขาจะเอาเอาเนื้อมะพร้าวขูดแล้วเอาเลย
เอาออกมาดิ
เขาว่า
ท่านคุณแม่ท่านนี่แบ่งเนยให้นิดหน่อยแบ่งให้แม่บัวหน่อย <laughs> มันเยอะเกิน ดูสิเลยจะนิดเดียวเอง เป็นแบบนี้ก็ขับรถเกียงเหมือนกันนะครับ
แม่บัวขับแต่น้องเจ้าเมื่อย
ไปไปไป
เมื่อไหร่นะมานั่งมานั่ง
โอ้ยขับรถเมื่อยจังเลย
แต่
ดูมือในคลิปขับรถเมื่อยจังเลย
แต่วันที่ วันที่สามสิบแม่เวียงจะไปกลับไปร้อยเอ็ดไปเลี้ยงรุ่นทำผ้าป่าเลี้ยงรุ่น แล้วบอกมังกรว่าปอนเราไปสามสิบตอนเช้า แล้วก็วันที่สามสิบเอ็ดตอนเช้าเราก็กลับมาเลยนะจะให้เธอมา ไอ้ ส่งท้ายปีเก่าที่ที่บ้านตัวเองก็บอกใช่ดิตัวเองไม่ได้ขับเอา เราอุตส่าห์วางแผนว่าอยากให้เขาอะอยู่หลายๆที่เนาะ เออวันที่สามไปบ้านแม่เวียงแล้วก็กลับมาบ้านเขาวันที่สามสิบเอ็ดแล้ววันที่หนึ่งให้เขามาสังสรรค์อยู่กับที่ทำงานแม่เวียงวาง วางโปรแกรมให้เขาอย่างนี้ เขาบอกแม่เวียงว่าแม่เวียงอ่ะไม่ได้ขับก็พูดง่ายดีก็ว่าน่าจะนอนอยู่นู่นแต่ว่าอ่ะ เป็นงานไป <laughs> เราอุตส่าห์ตั้งโปรแกรมให้จะได้อยู่ที่นู้นบ้างที่นี้บ้างอะไรบ้าง เนี่ยนะถ้าไม่ไม่ใช่เลี้ยงรุ่นถ้าไม่เพื่อนฝูงที่อยู่ต่างๆจังหวัดกลับมาหากันก็ไม่กลับหรอก ค่าน้ำมันไปกลับว่าสองพันสามพัน
เขาทำทุกปีบ้านแม่บัวเลี้ยงรุ่นแต่แม่บัวไม่เคยไปรวม
นี่นานๆหลายปีถึงจะทำทีหนึ่งเลี้ยงรุ่น เออไปเจอเพื่อนฝูงคนหนึ่งก็อยู่นู่นเกาะสมุยมันก็จะมาแต่คนหนึ่งก็อยู่กาฬสินธุ์ก็จะกลับไปก็เออ
มาทั่วสารทิศนั่นแหละรุ่น
อยู่เออมาทั่วสารทิศให้รุ่นก็มาก็เลยต้องไปไปเดี๋ยวก็อยากเจอเพื่อนด้วยไม่เจอกันนานเนาะ ก็เลยต้องไป เปลืองค่าน้ำมันอีกแล้ว แต่ก็ต้อง ฝืนใจไป <laughs> หมดค่าน้ำมันอีกตั้งแต่มาอยู่ก็ยังชักหน้าไม่ถึงหลัง
ขี่จักรยานดีที่สุดไม่เสียค่าน้ำมัน
เดินเอา
<laughs> ปั่นจักรยานตึ้งตึ้ง
เดินเอาเดินเอา
จักรยานไฟฟ้าก็ก็ก็ได้ก็ได้ชาร์จแบตอีกใช่ไหมไอ้น้องเจ้า
แล้วก็เดินก็ออกกำลังกายเนาะ
จักรยานไฟฟ้าก็ต้องชาร์จแบตอีกก็เปลืองไฟอีก <laughs> ถ้ารถนั้นก็เปลืองน้ำมัน จักรยานเนี่ยเปลืองเปลืองเขาเปลืองแรง
แต่หลังนั้นมีหลังคาที่มันมีล้อใช่ไหมนั่นแหละสายนั้นดีเลย ไปเรื่อย
เออ
ๆรอได้ปะ เนี่ย
<laughs> อ๋อลืมสวัสดี ไม่เวียงขอลงไลฟ์เอ้ยพูดผิดขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ก็ หลายๆนาทีแล้วดูว่าแม่เวียง
มันไม่ให้รูปมันหายไปเลย
นั่นแหละก็เลย <laughs> เอาใจยากนะโทรศัพท์
แล้วตัดต่อไม่เป็นไง